สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้อง ของช่องป้าอ้อยชวนทำทุกคน นี่เป็นไงวันนี้ สวัสดี แม่ยังคุ้นเคยเมื่อเห็นนะเพื่อนๆทุกคนเลย วันนี้นะช่องป้าอ้อยชวนทำจะพาเพื่อนๆมาดู เพื่อนๆป้าก็ยังจะพูดให้มันดังๆกลัวคลิปใน YouTube ไม่ดังมันมาอีกเลย นี่ เห็นไหม ป้าอ้อยพามาปลูกในตะเข่งพอดีคุณลุงอะเข้าไปเอาต้นทุ่งเงินทุ่งทองมาปลูกในวงบ่อให้ป้าอ้อยแล้วเขาก็เอาเข่งมาให้ป้าอ้อยซ้ำลูกป้าอ้อยก็เลยเอามาปลูกนี่จะกรุงไกเซอร์ เงาะทอดรูปเห็นเปล่าแล้วก็นี่อ่ะน้องแดงวัวนี่นั่นแหละ เขาได้ยินป้าบ่นเขาคงรำคาญนะ เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะไปตัดผมก้อนเขาจะไปล่อก้อนพรุ่งนี้เขามีประชุม เดี๋ยวเขาไม่ล่อเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทีหน้าที่จะพาไปซื้ออย่าบ่นเยอะไอ้อ้วนเขาวานป้าเนี่ยเพื่อนๆ ป้าก็เลยเออช่างเถอะไม่ไรละ เอาได้ อะไรก็ได้ให้เขาทำให้อย่างเดียวนี่ อ่าที่ปลูกอ่ะก็เหมือนที่ป้าเคยปลูกปลูกในกระมังเลยเพื่อนๆใช่ปะนั่นแหละไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเพื่อนๆรู้อยู่แล้วแหละหลักการการปลูกทุกห้องทุกคน แต่เนี้ยป้าก็เลยพาเพื่อนๆมาดูเนี่ยว่าป้ามาปลูกอีกสามต้นอุ้ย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  สะดุดหัวไอ้เสื้อไอ้เสื้อคือม้า นี่แล้วป้าก็เอาเนี่ยใบมะขามแห้งๆมาโปะข้างบนนะเพื่อนๆนี่ดูโอ้โหน่อเหล็กน่อหนอนมันก็ยากจะออกเพื่อนๆมันก็ยากจะลงตะกร้านะมันอยู่ในกระถางมันขับมันนะเพื่อนๆโอ้โหกับป้าอ้อยไปทรมานมันเล่นผ้าหัวมันออกมาเป็นฝ้อยนี่เห็นไหม ยังสวยนี่แล้วก็ไอ้ที่ปลูกแล้วนะป้าอ้อยก็เอานี่เอาใบมะขามแห้งเอามาโปะไว้เอาโปะไว้เพื่ออะไรเพื่อนๆเวลารดน้ำมันจะได้ไม่กระซ่านซันเซ็นไปทางอื่นไงขี้ดินขี้เดินขี้ดอนทั้งไร่อะไร มันจะได้อยู่ในนี้ถ้าใครมีกากมะพร้าวอะก็โปะไปป้าอ้อยไม่มี กากมะพร้าวก็ดีเพื่อนๆเนี่ยถ้าใบมะขามเพื่อนๆซี่อย่างเงี้ยมันอาจจะกลายเป็นซี่เรื่องนะมันกัดซี่เนอะนู่น นู่นเหมือนทับทิมชมพูป้าอ้อยนะมีซี่เขี้ยวมั้งตองอ้อนมั้งให้มันแล้วมันกัดซี่ใส่ใบมะขามอะ เนี่ย บอนบอนตะเข่งป้าอ้อยก็มีตอนนี้นะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกมีเจ็ดตะเข่งแล้วนะเพื่อนๆ ป้าอ้อยเพิ่งเริ่มสะสมนะเพื่อนๆเห็นปะป้าอ้อยไม่ได้ ไม่ได้ทำมานานนมนืดป้าอ้อยเพิ่งจะเริ่มสะสมนี่ได้เจ็ดตะเข่งแหละฟอร์มกอ แล้วนี้ เห็นไหมหล่อไส้ตะเข่งนี้นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้านับหกนับเจ็ดนับแปดนับเก้านับสิบ นับสิบเอ็ดนับสิบสองสิบสามนับสิบสี่อีกสิบสี่ต้นนะเพื่อนๆ ตะเข่งโลกว่าๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเพื่อนๆจะได้เห็นแน่นอน และนี่ที่ป้าอ้อยปลูกเมื่อวาน ปลูกตอนเที่ยงเลยนะเที่ยงเดะเห็นไหมบายเดะ ตายไหมเพื่อนๆไม่ตายไม่เหี่ยวเป็นไงบอนป้าอ้อย มันทนทาน นี่เพื่อนๆเห็นไหมที่ปลูกวันนั้น นี่ไปตากแดดนะเพื่อนๆแดดลอยฝนลอยนะไปอุ้มมันมาเมื่อกี้ซ่ามันเอามันมาไว้ในนี้ก็ดีว่า นี่วันนี้ป้าอ้อยก็พามาดูนี่แหละพาเพื่อนๆมาดู พามาคุยมาดูเฉยๆ แล้วนี่ ป้าอ้อยจะพามาดูนี่ โอ้ยเดี๋ยวนั้นกันนะเพื่อนๆอึ๊บ ตัวอ้วนไง <laughs> คนอ้วนก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆเอ้ยเพื่อนๆโอ้ แม่ค่ากองนี้เพื่อนๆเดี๋ยวก่อนป้าอ้อยจะให้ดูนี่ ไปลักมากับไอเอี้ยง ไปขุดหัวบอนมาพอดีมี เอฟ ซี สั่งป้าอ้อยหัวบอน ป้าอ้อยก็จะเอาหัวบอนไปเอาหัวบอนไปเอามาไล่ๆย่าง มีทับทิมสีชมพูทับทิมแดง มี อะไรว่าช้างใบบัว พี่เสื้อชมพูมีอีเน่านกกระทาเศร้าน้อยป้าแป้งไม้ป้าก้านดำ หลายๆอย่างแหละรวมๆกันสามสิบหัว เขาสร้างป้าอ้อยมา นี่หัวบอนก็จะประมาณนี้ขนาดนี้ ป้าอ้อยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหยิบให้ทีทีละหัว ประมาณอย่างนี้นี่ที่ป้าอ้อย ไปเก็บมาไปขุดมาจากกระสอบนะเพื่อนๆบอกเลยกระสอบมันมีประโยชน์นี่เห็นป่ะเพื่อนๆโอ้มันมันไม่ชัด นี่เห็นป่ะเพื่อนๆนี่แหละหัวขนาดเนี้ย ที่ป้าอ้อยซื้อเข้ามานะหัวละยี่สิบบาทนี้ถ้าปลายก้อยนี่ กระติ้วริ้ว นี่แล้วป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดู เพื่อนๆจำได้ป่ะคลิปแรกๆที่ป้าอ้อยบอกว่า ไอ้ไก่ตัวงามอะ ที่มันไม่โตไม่ไปไหนมาไหนนะแล้วป้าอ้อยก็เจื้อนมันนี่นี่เพื่อนๆเป็นยังไงนี่นอเห็นไหมหนึ่งนอ นี่อะไรที่ว่าข้าวกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกนี่นี่เป็นน้ำนี่หนึ่งสองสาม แน่หน่อยซี่นอแน่ๆเลยเพื่อนๆนี่มันโผล่มาแล้วนะ เห็นไหม เวลาเนี่ยประมาณก็ก็ครึ่งเดือนแล้วเนาะ บอกแล้วต้นไหนมันโตไวโตช้าแต่เนี้ยวันนั้นนะมันยังไม่โผล่เลย มันมาที่ล่างมันมาไวก็ใกล้อีกเพื่อนๆไม่รู้อะไรนี่ซี่นอเลยนะเพื่อนๆดูสินี่หนึ่งสองสามสี่มีนอข้าวมีเขี้ยวมีดำๆซ่องนอสามนอล้างไปนู่นอีกนู่นเพื่อนๆนู่น เห็นไหมอันนี้นี่โผล่แล้วอันนี้คือบอนซี่ ฟังถังหัวครึ่งเดือน ครึ่งป้าอ้อยเริ่มทำคลิปเมื่อวันที่หนึ่งนั่นแหละ วันนี้เท่าไหร่นั่นแหละครึ่งเดือนกว่าๆแล้วเนี่ย ที่เอาแม่มันไปฟังในกระสอบนะเพื่อนๆไอ้ช้างใบบัวเพื่อนๆจำได้ไหมวันนั้นนะนะ เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดู ดูมันคืน นี่อันเนี้ยมันจะเดือนนึงแล้วก็ที่บอกว่าเอาแม่มันไปฟังไว้ตอนแรกเอาแม่แช่น้ำไว้ว่าสักสองวันสามวันค่อยมาปลูกกันนะที่ป้าอ้อยบอกจะบอกโอ้โหเป็นเดือนนี้เพื่อนๆมันคืนหมดแล้วนี่ เนี่ยจะเดือนนึงเลยเนี่ยเพื่อนๆนี่เห็นเปล่า นี่ ทำลืมไปมั่งอะไรมั่งนะเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียส ปล่อยมันไปเลยยังไงมันก็ขึ้นนี่เพื่อนๆเห็นไหมมีอะไรก็ใส่ไปใส่ไป เห็นเป้าเนี่ยดูเพื่อนๆบอนซี่ นี่ป้าอ้อยจะให้ดูทับทิมชมพูปกติทับทิมชมพูจะใบซี่นี้นะเพื่อนๆเคี้ยวๆ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะ กล้องมันชัดเลยเนี่ย พอใบมะขามหรือเปล่าเพื่อนๆมันเริ่มจะเป็นซี่ตองอ่อนมันในกระสอบแก ดีไม่มีใครเหมือนดีนะเพื่อนๆซี่อย่างนี้สะท้อนแสงมับเลยแหละเขี้ยวอ่อนยังงาม อ้าวแล้วก็นี่ อันนี้คือต้นทุ่งเงินทุ่งทอง สามต้นร้อยอะสามต้นร้อย นี่เพื่อนๆมันเตรียมแพ็คข้องแพ็คข้องให้เข้า นี่เดี๋ยวจะไปส่งพรุ่งนี้นี่แหละ เพื่อนๆใครจะสนใจก็ยังมีนะสามต้นร้อยเนี่ย ใครไม่ซื้อจะเสียใจนี่นี่ก็สามต้นร้อยนะเนี่ยอันนี้คือของแถมไม่นับให้เพื่อนไปเลยคนในเอฟมาเนี่ย สามต้นร้อยโธ่ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่สร้างต้นไม้ป้าอ้อย ที่เชื่อใจป้าอ้อยนี่แหละป้าอ้อยก็มาให้ดูต้นไม้นี่นะจ๊ะ แล้วก็จะมี มีคุณป้าโทรมาสั่งแมบแมบมากิ้งเลย ไหนเดี๋ยวก่อนจะให้ดูก่อน ต้นนางไม้เดี๋ยวจะไปทางไหนได้เดี๋ยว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 ก่อนห้าทางเดินมับมับ โอ้ป้าอ้อยก็จะวางไว้บนนี้แล้วนี่ไข่มันมันทับข้องป้าอ้อยนี่ ไอ้ข้อมอีกแล้วมั้ย นอนทับแบนหมด นี่แหละป้าอ้อยเลี้ยงบอดลูกทุ่งไงเพื่อนๆใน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 ห้าก่อน <laughs> นางไม้ป้าอ้อยอยู่ไหนวะ จะบอกนะว่าลุงลักเอาไปให้เพื่อนเลยวะ นี่ นี่เดี๋ยวขายคุณป้าต้นใหญ่ๆไปเลยนี่คุณป้า เนี่ยคุณป้าเห็นเป้า YouTube คลิปนี้นี่ป้าอ้อยขายหนึ่งร้อย ค่าส่งไม่เกี่ยวนะคุณป้านี่ให้ละต้นนี้เดี๋ยวเก็บไปก่อน เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้คุณป้าดู คุณป้าโทรมาสั่งมากิ้งทุ่งเงินทุ่งทอง สามต้นนางไม้ต้นหนึ่ง พี่เสื้อ ทับทิมแดงทับทิมใหญ่คุณป้าบอกเอาเดี๋ยวป้าอ้อยจะต้องถ่ายรูปส่งให้เข้าอีก นี่ไงเพื่อนๆป้าอ้อยจะบอกว่าป้าอ้อยอ่ะ ไม่ได้มีส่วนที่ใหญ่โตนะเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลี้ยงบอน ป้าอ้อยอ่ะ ไม่มีส่วนที่ใหญ่โตเนี่ยมีแค่หน้าบ้านน้อยๆของป้าอ้อยนี่แหละ เนี่ยหน้าบ้านน้อยๆเนี่ย ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมีแค่นี้จริงๆข้างนอกมันก็จะเป็นอะโลคาเซียก็จะมีแค่แบ็กเมจิก ไอบอนถ้วยกาแฟแล้วก็เลมอนแล้วก็มีบอนกระดาษด่าง เท่านั้นที่ป้าอ้อย ทำ แล้วป้าอ้อยก็เริ่มสะสมมายังไม่ถึงปีหรอกเพื่อนๆป้าอ้อยไม่มีตู้ป้าอ้อยก็ไม่ได้มีโรงเรือนอะไรอยู่หน้าบ้าน อ่าข้างล่างนี้คือเป็นบ้านป้าอ้อยแหละเดินเข้าไปก็คือเข้าบ้านไปเลยเนี่ยก็อยู่แค่นี้แหละ ป้าอ้อยก็จะบอกบอกว่าเนี่ย จากเราด้วยความชอบนะเพื่อนๆใครที่อยู่บ้านว่างๆ คนแก่คนเฒ่าอยู่บ้านว่างๆ ก็ทำไปเถอะ ป้าป้าลุงลุงนานาทั้งหลาย เนาะป้าอ้อยว่า ดีกว่าเราอยู่ว่างนะ อย่างน้อยๆเราโอ้โหได้ดูนกชมไม้ไว้เนี่ย มันก็มีความสุข มีต้นไม้สวยๆให้เราแต่ก้อนเนี่ยป้าอ้อยก็ปลูกนะปลูกดาวเรืองดาวกระจายบานมันโรยเอาสารพัดดอกไม้สวยๆเยอะแยะ รดน้ำหูรดเป็นจริง เปล่าแล้ว สามเดือนเพื่อนๆมันกลับเขา กรุงรัตนโกสินทร์ไปหมดเลย อืมเหี่ยวแล้วถ้าเกิดไปซื้อไอ้แบบทุ่งทุ่งมาแต่ก่อนป้าอ้อยก็ค่ายนี้นะไอ้ไอ้ต้นไม้ทุ่งทุ่งพริกมะเขือมะกรูดมะนาวเนี่ยค่ายตลาดนัดเลือกก็มาปลูกเลือกมาปลูก โอ้ไม่มีมันไม่มีเม็ดให้เราเพาะแล้วนะเพื่อนๆมันไม่ได้เหมือนดาวเรืองสมัยก่อนบานชื่นสมัยก่อนมาไรหรอ มันตายมันเอาพันธุ์มันไปด้วยเลย เออมันก็อัศจรรย์นะเดี๋ยวเนี่ยคนเรามันทำอะไรแล้วนะ เนี่ยถ้าใครเขามาดูช่องป้าอ้อยก็ไม่ต้องคิดห้าซ่าละอะไรแล้วนะจ๊ะความรู้ไม่ค่อยมีหรอก <laughs> ความรู้ <laughs> ความรู้ไม่ค่อยมีเพื่อนๆมีอย่างเดียวคือ เออนั่นแหละความที่พูดไม่รู้เรื่องกับเสียงนกก็แหละเสียงนกเสียงกาเนี่ยเพื่อนๆแต่ป้าอ้อยก็ดีใจนะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเข้ามาทุกคนแล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าดูช่องป้าอ้อยแล้วสบายใจดูไปยิ้มไป ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจากใจจริงๆเลย ป้าอ้อยก็ไม่รู้จะพูดว่าไงป้าอ้อยก็ดีใจอืมคนอ้วนๆอย่างป้าอ้อยทำ YouTube ก็มีคนดู รู้สึกดีใจที่สุดเลยเพื่อนๆและยิ่งได้ยินคอมเมนต์ได้ดูคอมเมนต์แล้วเนี่ยโอ้โหน้ำตาจะไหล <laughs> ยายยายเขาก็ดูด้วยนะยายก็คือแม่เขาป้าอ้อยแหละเขาอยู่อู่ทองเขาก็ดูเขาว่าโอ้อ้อยมีคนมาคอมเมนต์ด้วยทำไปเถอะลูกทำไป เราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเราไม่ได้ว่างอะไร ว่างว่างเหมือนกันเหรอเพื่อนๆยายก็พูดไปได้ว่าไม่ว่างอะไรก็ป้าอ้อยก็บอกเลยสะสมทีละต้นพอแบ่งได้ก็อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆไงก็อยากได้ตังค์ <laughs> ใช่ว่าคนเราเพื่อนๆอย่ามาพูดนะ ว่าใครทำแล้วไม่อยากได้ตังค์ทำก็อยากได้ตังค์ทั้งนั้นแหละเออเฮ้ยยายมาบอกโหไม่ได้ว่างอะไรพูดไปได้ไม่ว่าง ก็ว่างแต่ก็ไม่เอาเปรียบใครเพื่อนๆนี่นะสร้างป้าอ้อยนะมีข้องแถมทุกคนเลย ก็เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วแต่ป้าอ้อยจะแถมอะไรแถมจุนะจะบอกให้แล้วป้าอ้อยจะบอกว่าป้าอ้อยเอฟบอลมาเนี่ยนะเยอะแยะ สารพัดข้องแถมแม้แต่ปลายเล็บก็ไม่เคยได้ เนี่ยป้าอ้อยเจ็บใจป้าอ้อยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแต่ก่อนเดี๋ยวให้กูทำของกูได้นะกูจะลดแลกแจกแถมให้ กูเอฟมานี่ต้นทั่วงอกเลี้ยงนี่หืมประกบประงมเถอะแต่ก้อนอะไรนะเขาบอกต้องใส่ทุ่งอบทุ่งอบทุ่ง อบอะไรนะโอ้โหป้าอ้อยก็ให้ให้ลุงไปซื้อทุ่งอบอบสไตล์ห้าไปเลยเน่ามั่งก็มี <laughs> ร้อนจัด ไม่อบไม่เอิบหรอกนี่เพื่อนๆเพื่อนๆเห็นแบบป้าอ้อยไม่เคยมีทุ่งมาห้อยน้องแน่งน้องแน่งหรอกอบหรอกตู้อบไม่มี เนี่ยให้มันอยู่อย่างนี้แล้วนะนะ ดูเหงากวนอูนะปูเมื่อวานแดดร้อนจะตายเพื่อนๆก็เห็นป้าอ้อยก็ลงคลิปอยู่ มันตายไหมไม่ตายหรอกอยู่ยังสบายนี่ปูมันธรรมชาตินี่นะเพื่อนๆเพื่อนๆจะไปคิดอะไรมากมาย จริงๆเออป้าอ้อยว่าเดี๋ยวมีซาละสักหน่อยนะถ้าดูช่องป้าอ้อยแล้วมันจะไม่ค่อยมีซาละ เดี๋ยวก่อนจะเล่าเรื่องซาละให้ฟังก่อนเพื่อนๆ การใส่ใส่ปุ้ยเนี่ย ป้าอ้อยเข้าใจนะอันนี้จะเป็นซาละแล้วนะเพื่อนๆ เพื่อนๆจำไว้นะปากกาอยู่ที่มือใครก็จดไว้ ขี้วัวพูดถึงปุ้ยคอขี้วัว วัวกินใบเพราะฉะนั้นปุ้ยที่มาจากขี้วัวน่ะจะบำรุงใบทุกอย่าง เช่นบอนซี่เราเนี่ยใส่ได้เพราะบอนซี่ถ้าใครอยากให้ใบใหญ่ใบโตก็ต้องใส่ขี้วัวนะเพื่อนๆใส่มากมันอาจจะเคี้ยวก็ได้นะเพื่อนๆที่ซี่รุดนะป้าอ้อยไม่หลับรู้นะ อ่าแล้วก็ผักกินใบทั้งไร่ทั้งไร่สะระแหน่ผักคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโอ้โหเพื่อนๆใส่เหอะงามปัด จริงๆถ้าอะโลคาเซียด้วยนะเอ้ยโคโลคาเซียเนี่ยไอ้พวกแบบเนี้ยโอ้โหขี้วัวเนี่ยนะ ไอ้คอฟฟี่ครับป้าอ้อยน้ำใบหูถ้วยยังใหญ่ แต่ป้าอ้อยตัดไปแล้ว ไอ้นี่นอนไอ้บุ้งมันกิน แล้วมันร้อนแดดป้าอ้อยเลยไม่ยากเอาไว้หรอกโน่นโน่นตั้งอยู่นอกรั้วนู่นน่ะเพื่อนๆนู่นน่ะ ไม่ได้แยกไปข้างในหรอกแยกค่ายแบ่งลูกให้ข้างๆบ้านไปมั่งอะไรมั่งจนเข้าได้กันครบทุกบ้านแหละ ไม่มีใครมาซื้อแหละ <laughs> แล้วอ้าวถึงอะไรล่ะขี้วัววัวกินใบไก่กินพ่นขี้ไก่นะเพื่อนๆต้องใส่ไม้พ่นเช่นมะนาวมะกรูดมะพร้าวฝรั่ง ส้มโอ ฟักแฟงแตงโมชัยโยโฮหิวไม่เอานะไม่กินจ้ะเพื่อนๆนะเพื่อนๆจำเอาไว้นะ อะไรละ อย่างที่สามหมูหมูกินหัวเพื่อนๆวัวกินใบไก่กินพ่นหมูกินหัวเพราะฉะนั้นก็ขายปลูกบอนซี่ต้องการหัวใหญ่ ต้องการหัวใหญ่หัว ไวๆอะไรก็ช่างแต่ป้าอ้อยไม่เคยลองนะบอกไว้ก่อนอันนี้ป้าอ้อยปลูกธรรมชาติปุ้ยที่ใส่คือขี้วัวขี้วัวเอามาหมัก เออแล้วเดี๋ยวป้าอ้อยวันไหนมากขี้วัวจะเอามาให้ดูนะเพื่อนๆ อ่ะมาต่อขี้มูก่อนขี้มูกินหัวนั่นแหละเขาจะใส่พวกกระชายจ้ะใส่พวกกระชายพวกอืม มันเทศ ป้าอ้อยเคยมาใส่นะแต่ก่อนบ้านป้าอ้อยเขาเลี้ยงหมูแม่แม่แฟนป้าอ้อยเลี้ยงหมูป้าอ้อยก็มาใส่ใส่พวกมันเทศถั่วลิสงอะไรเงี้ยอืมก็หัวใหญ่ดีนะเพื่อนๆแต่ไม่ดกโอ้โหแต่หัวใหญ่ ไอ้มันสีม่วงสมัยก่อนนะเพื่อนๆที่เขาเรียกอะไรวะมันตับแรดหรืออะไรนะโอ้โหขุดมาหัวเท่ากระแป้งนะเพื่อนๆจะว้าไป ยังใหญ่ นั่นแหละนั่นแหละไอ้มันสีม่วงม่วงอ่ะไอ้มันโบราณอ่ะที่เขามันนึ่งกินกับน้ำกะทิอ่ะนะเขาเรียกมันอะไรวะนั่นแหละ แบบนั้นแหละนี่แหละอันนี้คือซาละของป้าอ้อยนะในวันเนี้ยแล้วป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆฟังแค่นี้วันนี้ป้าอ้อยไม่ได้มาปลูกให้เพื่อนๆดูหรอกนี่เพื่อนๆเดี๋ยวก่อนนี่ต้นหนึ่งนะ แต่รับรองนะเกิดใครเอฟบอนของป้าอ้อยจะไม่เป็นแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้คือต้นชายชนที่ป้าอ้อยเอฟมาเพื่อนๆได้มาในนามว่าชายชนเพื่อนๆนี่คือชายชนของป้าอ้อยเอฟมา ซ่องชิ้นชิ้นละซ่องร้อยหรือซ่องร้อยห้าสิบมาแหละ ไอเนี้ยหนึ่งชิ้น แล้วก็นู่นใต้ต้นมะม่วงนั่นอีกหนึ่งชิ้นที่ป้าอ้อยเคยลงคลิปไปแล้วนั่นก็ชายชนเหมือนกัน เอฟมาคู่กันนี่แหละนี่คือน้องชายชนของป้าอ้อยนะเพื่อนๆเห็นไหม นิดนึงมันก็เอานะคนค่ายนะถ้าคนมันไม่ซื่อสัตย์นะ จริงๆนะเพื่อนๆ อ่าวันนี้นะจ๊ะใครที่เข้ามาดูช่องป้าอ้อยวันนี้ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณจากใจจริงๆแล้วก็ที่สร้างบอนซี่ของป้าอ้อยสร้างต้นไม้ของป้าอ้อยป้าอ้อยก็ขอขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจากใจจริงๆแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาช่องป้าอ้อยให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยนะจ๊ะ อ่าถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวป้าอ้อยจะมีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูอีกป้าอ้อยจะพยายามทำทุกวันแหละเพื่อนๆถึงจะเจ็บจะป่วยจะง่วงจะนอนยังไงก็จะมาห้าเพื่อนๆทุกวันแหละ วันสุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีจ้า